จำเป็นนะครับ มันจำเป็นจริงๆ ถ้ายังปล่อยให้มันเป็นอยู่อย่างเงี้ย มันก็จะคาราคาซังอยู่เนี่ยไม่สิ้นสุด แล้วก็จะดึง มันก็จะไปเที่ยวดึงประเทศนู้นประเทศนี้เข้ามา เห็นไหม ดึงประเทศนู้นประเทศนี้เข้ามามีส่วนร่วม แล้วก็โจมตีแล้วก็เป่าหู คนพวกนั้นว่านี่ไง คนไทย รังแกมันนู่นนี่นั่นทำทุกอย่าง คือเล็กๆน้อยๆมันก็เอา ขี้เล็บเนี่ยเท่ากับขี้เล็บเนี่ยเรื่องราวเล็กๆน้อยๆมันก็เอาไปโฆษณาหมด โฆษณาว่านี่ไง ไทยทำอย่างงู้นอย่างนี้ ขนาดเราไม่รับคนป่วยมันยังว่าเลย มีโฆษณากั้นด้วยอ๋อขอบคุณมากครับ คุณปิ่นทวน นะ พูดง่ายๆมันต้องทำแบบนั้นแหละ ถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ มันไม่จบหรอก แอดว่านะ มันไม่จบ มันไม่จบ เราต้องรักษาดินแดนของเราอย่างชนิดเรียกว่า เต็มที่เลย ไม่อยากจะให้เป็นของคนอื่นแน่นอน แล้วมันเป็นทรัพย์สมบัติของประเทศไทยอ่ะเราจะให้มันไปได้ยังไงถูกไหม มันจะเอาเค้กไปแบ่งกันน่ะเมื่อเค้กมันเป็นของไทย อ่ะมันก็ต้องให้คนไทยกินดิใช่ไหมล่ะไปให้ประเทศอื่นมันกินได้ยังไง มันเป็นของชาวไทย เราต้องหวงแหนให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็ผลักดันไปแบบเด็ดขาดเลยเบ็ดเสร็จคือบางครั้งเนี่ยมันต้องสูญเสียนะ ระหว่าง พูดง่ายๆนะระหว่างตัวปราสาทมันก็ต้องมีการสูญเสียบ้าง ถามว่าสูญเสียไหมมันยังไม่สนใจมันยิงเข้ามาเลย ถามว่ามันสนใจไหมไม่สน ที่มันต้องการมันไม่ต้องการมันต้องการพื้นที่เท่านั้นมันไม่ต้องการตัวปราสาทหรอกตัวปราสาทมันทำอะไรไม่ได้ มันเอาไปขายได้ไหมมันเป็นทองคำไหมล่ะมันก็ไม่ใช่ทองคำใช่ไหมมันก็เอาไปไม่ได้ มันไม่มีราคาเอาพูดง่ายมันไม่มีราคาต้องราคามันอยู่ตรงนู้น แย่นะแอดว่านะแย่มากเลยแหละเมื่อคืนนี้มันก็ เอาโดรนเข้ามาตรวจสอดแนมแล้วเมื่อคืนนี้ก็ เอาโดรนเข้ามาสอดแนมแล้วว่าอะไรอยู่ตรงไหนยังไงเห็นไหม มันตามเป็นขั้นเป็นตอนนะวันเมื่อคืนมันเอาโดรนเข้ามาแล้ว mark ไว้แล้วว่าตรงไหนคือตรงไหน อีกในวันสองวันนี้เดี๋ยวมันก็โจมตีอีกคอยดู มันจะต้องโจมตีอีกแน่นอนเพราะอะไรมันเสริมกำลังเข้ามาแล้วเนี่ยคิดว่ามันจะเสริมกำลังเข้ามาทำอะไรอ่ะ มันไม่ได้มาหามศพออกนะไม่ใช่ มันจะมาบุกเราอีก พร้อมยุทโธปกรณ์นะมันขนเข้ามาเนี่ย <laughs> มันพร้อมจะโจมตีเราตลอดเลยโอ้โหนะ มันเตรียมพร้อมมากงานนี้ เราก็อยากจะเห็นว่า มันจะเอาของอะไรมาฝากเราบ้าง นะ มันก็แน่นอนเหมือนกันนะเขมรเนี่ยบอกแล้วถ้าเราไม่ไปถล่มที่นู่นอ่ะมันไม่หยุดหรอก มันไม่หยุดหรอก มันก็ยังถล่มเราอยู่เงี้ยเราต้องถล่มด้วยนะปราสาทนะ ถล่มให้เละไปเลยปราสาทนะ ปราสาทของอะไรอ่ะปราสาทไอ้ วุ้นเส้นอ่ะนะปราสาทวุ้นเส้นเอาให้จบไปเลยเอาให้จบทีเดียวเลย ตรงนั้นอ่ะหมดบ้านแล้วนี่จบเลย จบเลย ไม่มีบ้านอยู่อ่ะ ถ้ากำจัดมันไม่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย FC จะเป็นอยู่อย่างเงี้ย คาราคาซังอยู่อย่างเงี้ย นี่แหละ FC นะสถานการณ์ตอนนี้ก็ลุ้นๆกันต่อไปแล้วว่ามันยังไม่จบหรอกนะครับมันยังไม่จบ เราใจเย็นๆนะครับเรื่องนี้นะ ใจเย็นๆมันยังอีกสัก อีกพักใหญ่ๆเลยล่ะนะครับเราต้องยึดให้ได้เบ็ดเสร็จทุกอย่างเลย ถ้าเป็นไปได้นี่ลุกล้ำไปด้วยก็ได้ คืออย่าให้มันเข้ามาใกล้ชายแดนเลยล่ะเอาพูดง่ายๆตอนนี้มันเสริมเราหยุดแค่ตรงชายแดนใช่ไหมหยุดแค่อาณาเขตมันไม่สนใจอยู่แล้ว มันอิสระเลยเขตมันไปเนี่ยมันก็เป็นอิสระไง อิสระทุกอย่างเพราะฉะนั้นเราต้องเล่นมันต่อเนื่องเลยเราไม่สนใจแล้ว เอาจริงๆคือหลังจากเปิด ครั้งนี้นะแอดว่าเนี่ยต้องเอาให้มันจบนะ มันเปิดแน่นอนแอดดูแล้วเนี่ยยังไงมันก็ต้องเปิด เพราะว่ามันยังไม่ได้เบ็ดเสร็จไงมันต้องการให้มัน ได้เยอะกว่านี้ มันต้องการให้ได้เยอะกว่านี้เพราะฉะนั้น มันต้องจัดให้เต็มกว่านี้ ไม่ต้องไปสนใจนะสนธิสัญญาอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่สนเลยมันไม่เคยสนใจด้วย เพราะฉะนั้นเราจะสนใจมันทำไม หนึ่งการข่าวหนึ่งการทูตนะครับเราต้องเร็วเราต้องทัน เราจะมัวแต่ว่าโอ้ยเราจะทำตามขบวนการทุกขั้นตอนอย่างเงี้ย FC ทำตามที่ สหประชาชาติเขาได้วางกฎเกณฑ์เอาไว้ ทำแบบไหนยังไง ที่เป็นการถูกต้องถ้าเราทำตามระเบียบขนาดนั้นเราไม่ทันกินมันหรอก <laughs> เพราะว่ามันไม่ได้ชกในกติกาไง เป็นมวยที่ไม่มีกติกาเอาพูดง่ายๆเป็นมวยที่ไม่มีกติกาเลย นะเขาห้ามกัดหูแม่งก็กัดหู ก็ห้ามตีเข่าตีเข่าก็จับมันก็ตีเข่าก็จับ มันทำทุกอย่างที่เพื่อต้องการชัยชนะให้ได้ มันทำทุกรูปแบบทั้งกระโดดกัดหูเอ้ยทั้งตีเข่าเอ้ยทั้งตีเข่าก็จับเอ้ยทำทุกอย่าง เอามือจิ้มตาเอ้ยทำทุกรูปแบบที่จะชัยชนะให้ได้อะ เพราะฉะนั้นมันไม่ชกในตามกติกาเราจะไป ทำตามกติกามาทำไม ทำกับคนที่ไม่ดีเนี่ยมันถูกต้องแล้วทำกับคนที่ไม่ดีทำถูกต้องแล้ว ทำที่มันเล่นนอกกติกาเราก็เล่นนอกกติกาแม่งเลยไม่ต้องสนใจแล้วเราจะเบ็ดเสร็จชัยชนะแล้วเบ็ดเสร็จเลย เอาจริงๆ ถ้ายังรักษากติกาไว้โอ้โห อยากจะทำตาม เห็นดีเห็นชอบทำตามในสิ่งที่ถูกต้องกลัวเขาจะประนาม นะ ไม่ต้องกลัวมันยังไม่กลัวเลยตอนนี้มันไม่เคยกลัวแต่ทั้งนั้น ไม่กลัว เราจะทำยังไงก็ได้ให้มันชนะ ทำยังไงก็ได้ให้ชนะบางครั้งมันก็ต้องยอมสูญเสียบ้าง ในเรื่องบางเรื่องก็ต้องสูญเสียถ้าต้องการชัยชนะ ถ้ายังรักษา กติกาอยู่มันก็จะเป็นอยู่อย่างนี้ เพราะว่ามันไม่ได้เล่นตามกติกาของเราอยู่แล้วถูกไหมของนานาชาติอยู่แล้วมันไม่เล่น มันลอบกัดและมันกัด มันไม่สนใจลุงเซียนสนใจไม่สนใจชีวิตนี้มันใกล้จะสิ้นแล้วนะเอาพูดง่ายๆมันก็เลยดันเต็มที่เลย เพื่อที่เอาชนะเราให้ได้ แต่มันยังไม่ได้ชนะไงมันได้นิดๆหน่อยๆมันยังไม่ถือว่าชัยชนะไงตอนนี้มันก็เลยจัดการให้เสริมกำลังแล้วเมื่อคืนมันก็บินโดรนมาโอ้โหเยอะมากโดรนเมื่อคืนนี้เยอะนะ หลายสิบเครื่องเลยที่มันเข้ามาเนี่ย มันเอามาสำรวจก่อน เอามาสำรวจว่าตรงไหนอยู่ยังไงแบบไหนเห็นไหม เอามาตรวจสอบนู่นนี่นั่น มันชัดเจนอยู่แล้วที่มันจะเริ่มทำการแผนต่อไปก็คือมันมาร์คพื้นที่ไว้แล้วว่าจะถล่มทางด้านไหน แล้วมันก็ตรึงกำลังไว้ ตลอดแนวชายแดนนั่นก็หมายความว่ามันพร้อม แล้วอาจจะโจมตีพร้อมกันอีกก็ได้อย่าไปนิ่งนอนใจนะครับ อย่าไปนิ่งนอนใจมันอาจจะโจมตีพร้อมๆกัน ตลอดแนวชายแดนเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องตรึงกำลังแล้วก็เตรียมกำลังไว้24 ชั่วโมงเลยล่ะเอาพูดง่ายๆ จริงๆน่ะมันเสริมเข้ามาเนี่ยมันผิดสัญญาอยู่แล้วถูกไหมจริงๆเราถล่มมันได้เลย ไม่ผิดกติกาเลยล่ะเราเล่นตามกติกาด้วย ถือว่ามันห้ามเราห้ามแล้ว นะทำสัญญากันเรียบร้อยแล้ว มันยัง เสริมกำลังคนเข้ามาเนี่ยเราจัดการได้เลย เด็ดเลย ไม่ต้องรอแล้วครับไม่ต้องรอให้มันมา พูดง่ายไม่ต้องรอให้มาเล่นงานเราเลยเราเล่นมันก่อนเลยนั้นต้องอย่างนั้นเนี่ยเพราะมันทำผิดกติกาแล้ว เราถือว่าเราเนี่ยป้องกันตัวนะ เราเล่นมันเนี่ยถือว่าคนถือปืนวิ่งเข้ามาหาเราเนี่ย ถามหน่อยต้องรอให้มันยิงก่อนไหม หรือเราจะสวนไปก่อนเพื่อป้องกันตัว เราต้องสวนก่อน ถ้ามันยิงเราแล้วเราจะมีสิทธิ์ไปป้องกันตัวไหมเราตุยไปแล้วตอนนั้น ตุยไปแล้ว นี่แหละ เพราะฉะนั้นถ้าเปิดก่อนมันได้เปรียบอยู่นะถ้าเปิดก่อนได้เปรียบเอา เล็งเลยนะเล่นงานมันเลย บางครั้งเนี่ย เราจะทำตามกติกาเนี่ยเราก็ต้องดูคนคนนั้นด้วยว่าคนคนนั้นเนี่ย เขา มีใจนักกีฬาหรือเปล่านะมีใจนักกีฬาสู้ตามกฎกติกาไหมมีไหมไม่มี ถ้าคนสู้ตามหลักกฎกติกาเราก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกก็สู้กันไปตามกฎกติกา มันบอกว่าเนี่ย ให้เอาเครื่องบินรบออกนะ แล้วเอาปืนมายิงกันมันว่าอย่างนั้นนะ <laughs> มันยังพูดแบบนั้นเลย จะสู้แบบตามกติกาก็คือ สู้แบบเหม่อๆกันนะเอาปืนต่อปืนมายิงกันนะมันยังพอสู้ได้มันว่าอย่างนั้นเห็นไหมมันต้องการแบบนั้นเลย ถามหน่อย กติกาแบบนี้ อันไหนที่มันมียุทโธปกรณ์ได้เปรียบเราก็ต้องเล่น แต่ว่าถ้าคุณสู้ตามกติกาเราอาจจะอนุโลมไม่เอา นะ ไม่เอาเครื่องบินมาถล่มก็ได้ถ้าคุณไม่ยิงประชาชน เราอาจจะเอาแค่ปืนใหญ่ธรรมดานะสู้กันไปสู้กันมามันก็ยังทำได้แต่คุณเล่น โรงพยาบาลนะครับเล่นร้านสะดวกซื้ออย่างเงี้ยเล่น <coughs> น้ำมันอย่างเงี้ย ปั๊มน้ำมันอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ไงทำให้ผู้บริสุทธิ์ล้มตายไปอย่างเงี้ยอย่างนี้มันก็ผิดกติกาแล้วถูกไหม ถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะเราจะปล่อยไว้ทำไมมันก็ต้องเครื่องบินสิ เพื่อเป็นการหยุดยั้งไง <coughs> ถ้าเราไม่ใช้เครื่องบินเนี่ยเราจะเสียหายอีกเยอะมากแหละบอกตรงอ่ะ ราษฎรก็จะจบไปเยอะมากจบชีวิตไปอีกเยอะมาก ผู้บริสุทธิ์อ่ะแล้วคิดว่าถ้าเรายังปล่อยให้มันใช้ปืนใหญ่โจมตีอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้ว ต้องดำเนินการทางขั้นเด็ดขาด ต้องว่ากันไปดำเนินการในขั้นเด็ดขาดเลย นี่แหละ FC นะ ทักทายกันนะครับ ปวดหัวกับมันนะแอดว่าเนี่ยก็จริงเขมรเนี่ย เขมรนี่มันคบไม่ได้มาแต่สมัยไหนแล้วนะครับ FC ตั้งแต่บรรพบุรุษแล้ว ตั้งแต่ไหนแต่ไหนมาแล้วเราไม่คิดว่าเราจะไปช่วย เขมรนะครับสู้รบกับเขมรแดง นะ แล้วมันเกิดชัยชนะเกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วมันก็มาหักหลังถ้าทุกวันเนี่ย ฮุนเซน นะ ฮุนเซนเนี่ย มันก็มาหักหลังเลยเห็นไหม คือเลี้ยงมันเนี่ย เลี้ยงมันพอมันมีกำลังมีพละกำลังแล้วเนี่ย มันก็กลับมาเล่นงานเรา กะมาเล่นงานเราคิดดูก็แล้วกัน เราจะปล่อยมันไว้ทำไม เพราะฉะนั้นเราต้องกำจัดกันมันต้องกำจัดมันให้อยู่เอาให้มัน สิ้นสูญ ตระกูลนี้ไปเลยอ่ะนะ ถ้าเล่นทุกคนอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นลาวนะครับเป็นเวียดนามนะครับ มันบอกว่า ถ้ากำจัดตระกูลนี้จบ พูดอย่างนี้เลยกำจัดตระกูลนี้จบ ทุกอย่างจบหมดทุกคนเชียร์ด้วย บอกว่าจัดการเลย ถ้ากำจัดตระกูลนี้ทุกอย่างก็จบหมด ทุกอย่าง happy แน่นอน มันนี่แหละแล้วก็จะช่วยคนเขมรได้อีกด้วยคนเขมรที่ดีๆมันก็พอมี แต่ว่า มันเจอครอบงำไง เจอครอบงำเจอ ทุกอย่างอ่ะจัดการทุกอย่างเลยพูดง่ายๆว่า มันทำให้ ประชาชนเขมรเนี่ยเกิดความหวาดระแวงแล้วก็ไม่เชื่อใจผู้นำตอนเนี้ย เรื่องสภาพจิตใจของเขมรนะของไอ้ทหารเขมรเนี่ย มัน แย่มาก แย่มากเพราะอะไร เพราะเวลาเขาถอนทัพออกไปแล้วเนี่ย เขมรเนี่ยก็ต้องอยู่แนวหน้าถูกไหมก็ยังต้องตึงกำลังอยู่งั้นแหละแล้วมันก็ไม่มาหรอกเจ็บป่วย เจ็บป่วยนู่นนี่นั่นมันก็ไม่เข้ามาดู ไม่มีหน่วยรักษาพยาบาลอยู่แล้วถูกไหม แล้วคนที่เจ็บป่วยก็ยังอยู่ที่นั่นแหละมันก็ถูกทิ้งอ่ะเหมือนถูกทิ้งอ่ะ แอดบอกได้เลยนะถ้าส่งเสียงถึง ทหารเขมรได้ก็จะบอกว่า ให้มึงหันกระบอกปืนไป เล่นงานลูกพี่มึงให้ได้ นะ หันกระบอกปืนไปเล่นงานลูกพี่เลยแล้วทุกอย่างจะจบ จะไม่ต้องมาลบอีกต่อไปแล้วทุกอย่างจบ ถ้าเล่นงานตระกูลนี้ได้ ไปเลยหันกระบอกปืนไปถ้าเล่นงานมันได้จบทุกอย่าง อะไรเราจะได้คืนไหม ก็ต้องค่อยๆสู้ไปแหละ มันขึ้นอยู่การบุกเข้าไปยึดนั่นแหละแต่ว่ามันไปอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบก็คือมันอยู่ที่สูง เราอยู่ที่ต่ำ เราจะบุกขึ้นไปเนี่ยค่อนข้างยากมาก แล้วมันก็วางทุ่นระเบิดไว้เพียบเลยตอนนี้นะ มันวางทุ่นระเบิดไว้รอบๆไอ้ ปราสาท รอบๆเราก็ยึดได้แนวหนึ่ง ไม่ใช่ว่าเรายึดไม่ได้นะเราก็ยึดได้ซีกหนึ่ง ยึดได้ซีกหนึ่งซีกคนละฝั่งของตัวปราสาท ห่างกัน 40-50 เมตรนี่แหละยึดกันขนาดนั้นเลย ตึงกำลังกันอยู่งั้นมันก็ลงไม่ได้ด้วยมันก็ลงมาไม่ได้เพราะอะไร เพราะว่าเรายึดอยู่ข้างล่างอะไรด้วยไง โซนข้างล่างเราก็ยึดไว้รอบตัวปราสาทเนี่ยเรายึดไว้หมดแล้ว แล้วเราก็ได้ยึดในซีกหนึ่งของปราสาทไว้แล้วมันก็ยึดอยู่ในซีกหนึ่งมันก็ลงไม่ได้ ก็ต้องตึงกำลังอยู่อย่างนั้นแล้วดูที่ว่าใครจะอยู่ได้อึดได้ทนแค่ไหน ก็ดูตรงนี้ ถ้าจริงๆอะตัดเสบียงมันได้ตัดไปเลย มันจะอยู่ไม่ได้กี่ครั้งหรอก อยู่ไม่ได้เท่าไหร่หรอกที่นั่นน่ะ ไม่มีน้ำไม่มีข้าวไม่มีอะไรเนี่ยลองคิดดูที่มันจะอยู่ใช้เวลามันอยู่ได้นานแค่ไหน เราตัดการส่งบำรุงกำลังอะไรทุกอย่างเลยห้ามเลย เพราะมันเขตนั้นดินแดนไทยอยู่แล้วถูกไหมล่ะ นี่แหละ เราต้องเด็ดขาดกับมันอ่ะ เดี๋ยวมันก็อยู่ไม่ได้ เออ ตอนนี้นะบอกตรงว่ามัน